สวัสดีค่ะ เซลล์ใบปอนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านซูพัฒนาการค่ะ ใบปอกลับมาอีกครั้งนะคะ กับ Comeback ซูค่ะ วันนี้ใบปอนะคะจะพาเจ้าเบิร์กแป้นไปขี่รอบกรุงเทพกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ถนนได้เลยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่กล้าปาดกลัว อยากให้เห็นหน้าปอมากเลยตอนเนี้ย เด็กนรกกลับมาเกิดแล้วจ้า <laughs> ล้อเล่นนะจ๊ะ นี่เราต้องใช้ดิสเบรกคู่ให้เป็นประโยชน์ ไม่ได้ใส่แขนยาวเลยบอกเลย เนี่ยดูท่าโค้งด้วย สิบล้อเลยเนี่ย มีลูกค้าบางท่านนะคะถามถามปอมาว่าได้ขี่เองไหมนี่ลูกค้าดูเลย รถดูดซ่วมอยู่ข้างหน้าด้วยเลยใช่ไหมไม่ใช่รถทำความสะอาดนะ ผิดว่ะ
นักเลงเหรอ เฮีย
ดีแล้ว พร้อมยัง
ไอ้สัส
นะคะหนึ่งบาทค่ะ แล้วก็ที่เป็นอุปกรณ์ค่ะ ประกันรถหายสำหรับลูกค้าที่ หา แล้วก็จะมีหมวกกันน็อกให้ลูกค้าหนึ่งใบ ขับเร็วก็แวะ เร็ว ได้นะคะ ได้ค่ะ แล้วก็กระจกนะคะ กระจกมันจะปรับได้ สามร้อยหกสิบห้าเลยนะหมุนรอบไปเลยแบบ เรากลับมาแล้ว ขอโทษนะคะ ทำไมเขาไม่กดท้องให้ปอเลย อดเกิดเลย เพราะสกูปปี้คุมกำเนิด อ่าไง เซลเตอร์สุดๆตั้งแต่ร้อยห้าสิบคือขับได้เลย เพราะปอร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบห้าเอง ตัวสั้นมาก สั้นจริง สุดก็แหละ แล้ว บ้านปอ